โอเคนะครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B By Bank Channel นะครับผม วันนี้เนี่ยน้องๆครับนี่ วันนี้นะครับผมพี่ก็ได้ของเล่นมาใหม่จริงๆแล้วได้มานานแล้วแหละนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำที่ไข่ให้กับ เจ้าเต่าซูคาต้ากันนะครับผมเพราะว่าเราได้ แองจี้แองเจิลนะครับผมมานานแล้วนะเป็นปีแล้วแหละแล้วก็โดนตัวผู้ขึ้นบ่อยมากๆนะฮะเรายังไม่ได้ทำที่ไข่ให้เขาเลยนะฮะเดี๋ยวเราวันนี้เนี่ยเราจะมาสกัดปูนนะฮะแล้วก็ทำที่ไข่ให้น้องเต่าซูคาต้ากันนะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาให้อาหารอีกัวน่ากันก่อนนะครับ นี่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไม่ให้อาหารอีกัวน่าเนี่ยเดี๋ยวเขามากวนเราแน่ๆทำงานไม่เป็นสุขเลยนะครับเข่งหนึ่งไป นี่นะครับ เรามาให้อาหาร อีกัวน่ากันก่อนชั้นบน ถ้าเราไม่ให้นี่ ข้างล่างก็ทำงานไม่ได้นะฮะ อุ้ยเยอะไปป่ะ นะครับ เอาออกหน่อยนึง นี่ โอ้ยโดนเหยียบเท้าเหยียบเท้า ไป นี่นะฮะให้อาหารข้างบนแล้วก็ ข้างล่างแย่งกันมากเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะทำ บ่อไข่ให้กับ น้องซูคาต้านะฮะน่าจะเป็นเวิ้งตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องสกัดปูนตรงนี้ออกก่อนนะฮะ โอเคนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยวเรามาทำการสกัดปูนกันเลยดีกว่านะครับผม ไป อ่ะนี่นะครับผมเดี๋ยวเรา จะสกัดประมาณนี้ นะครับเราจะไม่ให้ มันติดตรงนี้มากเกินไปนะฮะติดขอบรั้วมากเกินไปเพราะว่าเดี๋ยว เขาจะขุดออกไปนะครับ อ่ะก็กดลงไปเลย น้องๆครับผมพี่ว่าเดี๋ยวเราต้องเอาเจ้าเต่านี้ออกก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกพี่ว่าเราทำงานไม่ได้แน่ๆเลยนะครับผมเขามากวนแบบ แล้วกวนแบบสกัดแล้วมันไปโดนเขาด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรา ยกเต่าออกไปนะครับงานหนักเลยนะยกเต่าเนี่ยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม เสียงพี่หอบเลยนะฮะ เราเอาเต่า ออกมาหมดแล้วนะฮะน้องๆนี่ เดี๋ยวเราจะได้ทำงานสะดวกสะดวก ระวังด้วยนะครับเวลาในสวนมันมีเชือกประมาณนี้เก็บออกด้วยนะครับ เวลาเราจะปล่อยเต่าออกมาข้างนอกเนาะ นี่ กี่ตัว1 2 3 4 5 6ตัวแล้วก็จะมี มูมูอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ผักเยอะมากวันหนึ่งหลายเข่งมากเลยน้องๆนี่โอเคนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมน้องๆฮะเราปล่อยน้องเต่าซูกาต้าของเราเนี่ยออกมากินยาข้างนอกนะครับผมเราก็ต้องเสริมด้วยอาหารเต่า ทอทแลนด์นะครับผมของเพชรทูโกนะฮะนี่ทอทแลนด์นะครับเป็นอาหารที่ มีไฟเบอร์สูงที่สุดนะครับผมในบรรดาอาหารเต่าบกทั้งหมดนะฮะคือ 22% นะครับผมแล้วก็มีสาหร่ายสไปรูลิน่าด้วยนะส่วนผสมของเขานะครับช่วยลดในการเกิดนิ่วหรือว่าเกิดยูริกในเต่าซูกาต้าหรือเต่าบกนะฮะเดี๋ยวเราไปให้เสริมน้องๆกันนะฮะนี่ พี่แช่ไว้แล้วนะฮะ นี่มิมี่นะฮะ เราก็จะเอาวางไว้ตรงนี้เลยบนหญ้าแห้งนะฮะ นี่ วางให้บนหญ้าได้นะครับ โอเคนะครับผมน้องๆฮะหลังจากที่เราจัดการกับนะครับน้องเต่าซูกาต้านะฮะออกไปข้างนอกแล้วก็ ให้อาหารนะครับผมรวมถึงหญ้าแห้งด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาทำต่อกันนะครับผมไม่อย่างนั้นไม่เสร็จแน่นอนวันนี้มา โอเคนะครับผมน้องๆฮะหลังจากที่เรา สกัดพื้นนะครับออกแล้วเดี๋ยวเราจะต้อง งัดนะครับใช้จอบเหนื่อยว่ะใช้จอบนะครับผมงัด แผ่นปูนนะฮะที่เราได้สกัดเป็นสี่เหลี่ยมเอาไว้นะนี่ ข้างหลังนี่เห็นไหมเห็นรอยตรงนี้ไหมรอยปูน นะฮะ อีกคนหน้าก็อยู่ข้างบนมองว่าทำอะไรวะอย่างนี้นะครับ นี่ เหนื่อยมากเลยนะครับน้องๆเห็นไหมเรา สกัดออกละนะครับเราทำไม่ได้ใหญ่มากนะฮะเพราะว่าเต่าเราก็ไม่ได้ตัวใหญ่เนาะที่เรามันจำกัดนะฮะ เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ต่อนะครับ ขุดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาแผ่นปูนอย่างเงี้ยเห็นไหมที่ เหลือเนี่ยเราจะวางข้างๆนะครับ เพราะว่าไม่ให้เขาขุดลึกลงไปข้างล่าง ในขณะที่แบบว่าเรา กำลังสกัดปูนนะครับ นี่ เห็นไหม เขาเคี้ยวตุ้ยๆเลย เหนื่อยมากเลย อาหารติดปากอาหารเม็ดติดปากน้องๆนะฮะ เดี๋ยวทำงานต่อนะฮะ โอเคนะครับผม นี่หลังจากที่เรา ขุดหลุมเสร็จแล้วแล้วก็ อันนี้เสร็จแล้วนะครับเห็นไหมปูนที่เหลือนะครับที่เราสกัดจากข้างบนเนี่ย นะฮะ ขอโทษมือมันนี้มันจะสั่นหน่อยเพราะเหนื่อยมาก นะ ที่เราสกัดจากข้างบนเราจะทุบๆให้เป็นก้อนเล็กๆนะฮะแล้วก็ วางอยู่ข้างล่าง ทำไมเราต้องวางข้างล่างครับเพราะว่า เราต้องการเต่าขุดลึกเกินไปนะฮะ เนาะเดี๋ยวเรามาปรุงดิน เรียกว่าปรุงดินหรือเปล่าปรุงหลุมนะครับผมเดี๋ยวเอาทรายใส่ด้วยนะฮะโอเคนะครับผมน้องๆฮะก็อันนี้ก็เป็น ทรายนะครับที่เรา หิ้วมานะฮะเอามาเยอะไม่ได้ครับเพราะว่า วันนี้เราใช้รถเก๋งในการ ขนย้ายนะฮะเราก็จะเอาทรายเนี่ยมาใส่ข้างล่างนะครับแล้วก็จะเอาดินเนี่ยคลุกผสมด้วยนะฮะเพราะว่าดินเนี่ย มันสามารถอุ้มความชื้นได้นะครับสำหรับพี่นะพี่คิดว่าประมาณนี้แล้วก็ทรายเนี่ยมันร่วนนะครับเวลาเต่าขุดอ่ะมันจะขุดได้ง่ายขึ้นนะฮะอ่ะ แกะไม่ออก หลังจากที่แบบว่าเรา เอาทรายใส่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาดินที่เราขุดขึ้นมาเนี่ย คลุกเลยนะฮะ เหนื่อยมากนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมน้องๆฮะคลิปนี้นะฮะมันอาจจะแบบว่าสั่นๆนิดนึงพี่ขออภัยจริงๆนะครับผมเพราะพี่ถ่ายคนเดียวแล้วก็ วันนี้มันเป็นงานที่ต้องใช้แรงนะฮะตอนนี้คือพี่ล้ามากเลยนะฮะนี่ เด็กๆเต่าซูคาต้านะครับก็ได้เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วหลังจากที่เราแบบว่าเนรเทศออกไปอยู่ข้างนอกชั่วคราวนะครับมาดูดีๆ แล้วมาดูกันดีกว่านะฮะว่า คอกที่ไม่ใช่คอกสิบ่อที่เอาไว้ให้เต่าไข่นะฮะเป็นยังไงนะครับผม เกาะนี่นะครับ เราทำแบบง่ายๆนะฮะ ตรงนี้เมื่อกี้นี้เราเจาะลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาทรายกับดินเนี่ย มาผสมกันนะครับข้างล่างเราจะรองด้วย ไอตัวแผ่นปูนอย่างเงี้ยที่เราเจาะแล้วเหลือนะครับแล้วก็เอาไปรองข้างล่างเพราะว่าไม่ให้ เต่าของเราไข่ขุดลงไปลึกเกินไปนะฮะแล้วก็เราก็จะล้อมด้วย บล็อกนะครับเพื่อเป็นกิจลักษณะให้มันสวยงามนะฮะนี่ เข้ามาแล้วตามฉันมาทำไม นี่นะครับ เต่ามอมแมมเลย นะฮะฝนตกนิดหน่อย ทีนี้นะครับผมเต่าเราก็ มีลุ้นได้ไข่แล้วนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับผมหลังจากที่เราแบบว่าเอาไปปล่อยให้กินหญ้านะฮะก็ใครที่นะครับผมไม่มีหญ้านะครับผมหรือว่าขี้เกียจ ออกไปไหนก็แนะนำนี่นะครับผมอาหารเต่า Total Land ของเพชรทูโกนะครับผมหรือใครคิดว่าไฟเบอร์มันจะพอไหมจริงๆแล้วมันมีไฟเบอร์สูงที่สุดในอาหารเต่าทั่วไปแล้วนะครับผมหรือใครคิดว่ามันมีไฟเบอร์ไม่พอนะฮะนี่เดี๋ยวพี่มีเนี่ยให้ดู นี่เห็นไหม ทีนี่นะครับผมหญ้าทิโมที นะครับผมทีนี่คิงดอมนะครับผมก็ จัดการได้นะครับนี่เอาไปเสริมกันแช่น้ำให้นิ่มๆนะฮะเต่าสามารถกินได้นะครับ โอเคนะครับน้องๆครับ การที่พี่ทำคอกหรือว่าทำกรงหรือว่าทำบ่อ ให้เต่าไข่นะครับมันอาจจะไม่ใช่แบบว่า สมบูรณ์แบบ 100% นะครับผมหรือว่า perfect 100% นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องดูว่าเรามีทรัพยากรเท่าไหร่เรามีพื้นที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันมีค่อนข้างจำกัดนะฮะ ตอนนี้เราทำคอกใหญ่ไว้ที่บ้านสวนยังทำไม่เสร็จถึงไหนเลยนะครับ แล้วทีนี้ เต่าตัวเมียมันอยู่ปีกว่าๆแล้วนะครับแล้วมันโดนตัวผู้ขึ้นแทบทุกวันเลยนะครับแล้วก็ เผื่อว่าเราจะอาจจะได้ลูกเต่าเราก็เลยลองมาทำ บ่อไข่ให้เขาดูนะครับลองให้เขาขุดดูซ้อมดูก่อนก็ได้นะฮะคงไม่เป็นไรนะครับผมก็ ใครที่กำลัง จะลองเลี้ยงสัตว์นะครับก็ลองศึกษาดูนะครับผมเอาที่เราไหวนะอย่าแบบไปเกินตัวนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ลองไปปรับปรุงใช้ดูนะครับอาจจะทำกว้างกว่านี้ก็ได้นะฮะก็จะดีมากๆเลยนะฮะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย